นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมต่อคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณของพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคุณของเหล่าพระยาสงฆ์สาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญสุขท่านสาธุชนผู้ยินดีในบุญในกุศลทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันอุโบสถแรม15ค่ำ เดือน8สิ้นเดือน8วันนี้นะ เดือน8ที่2วันพรุ่งนี้ก็เข้าเดือน9แล้ว การเข้าพรรษาผ่านมาแล้ว1ปักคือ15วันละ ในวันนี้คุณโยมที่ ถึงพร้อมด้วยศรัทธาและมีโอกาสก็ได้เสียสละเวลามา เพื่อมาสร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้นกับตน ซึ่งจะได้เป็นภาวะปัจจัยให้กับตนเองไปอีก ในช่วงที่พระคุณเจ้ากำลังทำภัตกิจนี้ อาตมาจะได้นำเอาหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาอธิบายขยายความให้คุณโยมได้รับฟัง เพื่อเป็นคุณธรรมเครื่องประดับสติปัญญา ตามเวลาอันสมควร สิ่งที่ ธรรมะที่อาตมาจะนำมา อธิบายให้คุณโยมฟังในวันนี้ ชื่อสั้นๆนะ ทรัพย์เนี่ย เขาบอกว่า ทรัพย์ของมนุษย์เนี่ย มีอยู่ประมาณ10ประการซึ่งถือว่า เป็นหลัก นะเป็นหลัก บางคนเราอาจจะโม้หลากหลายมีที่นาเยอะ มีรถเก๋งหลายคัน อันมันอย่างเดียวแต่มันมีเยอะ จริงๆแล้วก็มีอยู่ประมาณ 8-9 ประการที่ว่าทรัพย์9ประการ ของ มนุษย์เรานะ มนุษย์เราต้องการสิ่งเหล่านี้ ถ้าใครมีสิ่งเหล่านี้ถือว่ามีทรัพย์แต่ครั้นี้คนเรานั้น ได้ไม่ค่อยครบหรอก บางทีมีทรัพย์เยอะๆก็ยังทรัพย์ไม่มีทรัพย์9ประการเหล่านี้ ทรัพย์9ประการนี้มีอะไรบ้าง 1ชาติ คือเกิดมาในเขาเรียกว่า ชาติเกิดมาในชาติ ชาติเนี่ย เราคิดว่าเกิดมาในชาติตระกูลที่สูง ในชาติที่ ดีหรือว่าเกิดมาในตระกูลอะไรดีอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่ชาติในที่นี้หมายถึงว่า ภพชาติ คือเป็นช่วงจังหวะ ของมนุษย์ มนุษย์นั้นบางทีเขาบอกอย่างสมมติว่าต่อไปเนี่ย มนุษย์เนี่ยอายุ100 ปีลด100 ปีลดปี100 ปีลดปีจนเหลือนาข้าว10 ปี นาข้าวเนี่ยพวกอ้อยพวกอะไรเนี่ยจืดหมดเนี่ย อาหารที่ดีสำหรับคนในยุคนั้นหรือคนใกล้ๆยุคนั้นน่ะหญ้ากับแก้คือหญ้า อย่างสมมติเราเอาต้นกล้วยมาตัดก็กินกันเงี้ยบางทีหัวเผือกของมันก็กินกันไปงั้น เขาบอกตอนนี้ ข้าวที่คลุกด้วยเนื้อและเนยเอาเนื้อก็เนยมาผัดมาทำร่วมกันแล้วก็คลุกข้าว ข้าวคลุกเนยเนื้ออันละคนด้วยเนยแล้วก็คลุกกับข้าวทานถือว่าเป็นอาหารชั้นดี คนยุคนั้นอาหารก็ถอยไปแล้วเปรียบเหมือนชาติของคนที่เกิดในปัจจุบันเนี่ยแต่ไปเกิดเอาในถิ่นที่ไม่ค่อยดี ที่มันกันดารนะถึงก็อดตายต้องกินขี้ดินกันนะอยู่อย่างนั้นนะ คือบางทีไปเกิดในชาติในยุคที่โรคมันไม่ค่อยเจริญ อยู่ด้วยความลำบากยากแค้นลำเค็ญชาติเนี่ยการได้ชาติ นั่นการที่ เรามาเกิดในถิ่นนี้ได้ชาติแบบนี้เขาถือว่า เราโชคดี โชคดีกว่าอีกหลายๆคนหรืออีกในยุคหนึ่งถ้าไปเกิดในยุคนั้นลำบาก การได้มาซึ่งชาติยิ่งถ้าได้ชาติแล้วก็ชาติดีด้วยเกิดในชาตินี้ด้วยแล้วก็ชาติตระกูลพวกตระกูลพ่วงตระกูลเข้าไปอีกเกิดในตระกูลที่ดี เกิดในตระกูลสูงเกิดในตระกูลที่มั่งคั่ง และที่ร้ายไปกว่านั้นเกิดในตระกูลที่ มีสัมมาทิฏฐิคือว่าร้ายเนี่ยไม่ใช่ร้ายกาจอะไรงั้นคือมันยิ่งยิ่งโดยคุณเกิดในตระกูลที่มีสัมมาทิฏฐิเนี่ย ถ้าเราไปเกิดในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐินี่ แหมลำบากถ้าเกิดในมิจฉาทิฏฐินะจะทำบุญทั้งทีก็ยาก เนี่ยก็มีเนี่ยใกล้ๆบ้านเรานี่ก็มี ลูกหลานป่วยก็มาคุยกันที่วัดอยู่ๆมาเผอิญไปรักษาหาย จะใส่บาตรทั้งทีจะใส่หน้าบ้านตนเองก็ไม่ได้ เดี๋ยวหมู่ญาติจะว่าเอาเพราะว่ามันนับถือไม่เหมือนกันนู่นนะขับรถออกไปนู่นนะไปดักใส่นู่นนะไกลๆนู่นเนี่ยไม่ได้ อันเนี้ยเพราะเกิดในตระกูลอย่างนี้นี่เกิดในชาติอย่างนี้เกิดชาติอย่างนี้แล้วก็เกิดในตระกูลอย่างนี้จะทำดีก็ยาก ลำบาก บางทีทำไปแล้วนี่พอทำบุญแล้วนี่ทำดีไปแล้วนี่ ญาติได้บาปเข้าไปอีก อย่างเรานี่พอทำบุญปั๊บเอากรวดน้ำที่ส่วนกุศลให้บิดามารดาครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายเอากรวดน้ำเรากลับไปนี่บางทีลูกหลานเรามาวัดเราลูกหลานเรายังดียังเข้าวัดบ้างทำบุญบ้าง ไอ้นั่นที่ว่าตัวเองทำบุญญาติได้บาปพอกลับไปทำทำไมเนี่ยเอาละด่าเขาแล้วทะเลาะกันแล้วได้บาปหนักเข้าไปอีก อยู่เฉยๆซะก็แล้วไป นะไม่ได้บุญแล้วได้บาปเข้าไปอีกอย่างนั้นนะ อันนี้เขาบอกว่าชาติเนี่ยสำคัญเลยนะอันแรกเนี่ยถ้าเราโชคดีเกิดในชาติที่ดีในยุคในสมัยที่ดีเกิดในตระกูลที่ดีและยิ่งทำลายถ้าเกิดในตระกูลที่เป็นสัมมาทิฏฐิโอ้นั้นโชคดีมากๆอันนี้เป็นทรัพย์อย่างหนึ่งของคนเลยนะหายากด้วย อย่าคิดว่ามันหาง่ายๆนะชาติอันแรกเนี่ย สองโภคะ นะโภคะนี่เป็นทรัพย์อย่างหนึ่งของคน บางคนขัดสน นะ ขัดสนบางคนโอ้มากมายเหลือเกินสมบูรณ์เหลือเกิน ไม่ว่าจะขยับไปทางไหนจะทำอะไรมันเยอะแยะเนี่ยโภคะ เนี่ยเหตุอันหนึ่งเนี่ยที่คุณโยมทำเนี่ยเหตุแห่งโภคะเนี่ยที่โยมมาเสียสละอย่างเงี้ยโภคะ พระเจ้าของเราก็ทำมาเยอะตอนพระเวสสันดรก็ให้แม้กระทั่งบุตรภรรยาแต่นั้นเพื่อโพธิญาณแต่มันก็เป็นทางมาแห่งโภคะ นะอันที่สองเนี่ยโภคะ โภคะนี่เราอยู่อย่างนี้เราก็มันสบายมันเยอะแยะโยมบางทีนะมันไม่มีเอาจริงๆนะลำบากเอาจริงๆนะเพราะว่าเหตุปัจจัยตัวเองไม่ได้สร้างเอาไว้ ไม่ได้ทำเอาไว้ เพราะนั้นถ้าใครสมบูรณ์ในตรงนี้ถือว่าอันนี้เป็นทรัพย์อย่างหนึ่งของคนเลย เป็นที่ต้องการของคนอีกเยอะแยะนะเพราะนั้นใครเกิดมาถ้ามีโภคะไม่ว่าอาหารทรัพย์อะไรเยอะนี่ก็ถือว่าเป็นโภคะอย่างหนึ่ง โภคทรัพย์ รวมไปถึงอาหารไปอะไรอย่างนั้นนี่สองแล้วนะ สาม อายุ อายุละ เกิดมาบางคนเกิดในตระกูลก็ดีเกิดในชาติก็ดีอย่างเดี๋ยวนี้นะเกิดบางคนเกิดแต่เกิดมาแล้วอายุไม่ยาว อายุสั้นนิดเดียว มันเกิดมาหน่อยตายแล้ว เนี่ยเหมือนอย่าง 2-3 วันที่มาทำบุญที่วัดเนี่ยเกิดมาเป็น ในฐานะดีตระกูลที่มั่งคั่ง เกิดมาลูกแฝด ห่างกันนาทีเดียว อีกคนหนึ่งเนี่ยรูปร่างผิวพรรณดีดีใครเห็นก็โอ้ยขออุ้มทีขออุ้มทีนะน่ารัก แต่ว่าคู่นั้นเกิดมาก็ขี้โรค แล้วก็ผลสุดท้ายก็ตายไป นะ เกิดในชาติดีตระกูลดีอะไรแต่ว่าอายุ ได้อายุมา ไม่ค่อยมากเพราะนั้นเหตุ อายุเนี่ย เขาบอกผู้ที่ช่วยเหลือเหตุปัจจัยอันหนึ่งนะ ช่วยเหลือคนป่วยบ้าง ช่วยเหลือคนป่วยบ้างให้ยาบ้าง เนี่ยชื่อว่า ถือว่าให้อายุ ให้อายุอย่างหนึ่งถ้าโยมให้ข้าวเนี่ยถือว่าให้กำลังจะว่าให้อายุมันก็ได้ในทีอะเนาะอดข้าวเดี๋ยวมันก็ตายอดไปเรื่อยๆไม่กินเดี๋ยวก็ตายแล้ว ให้ข้าว ให้เชื่อว่าให้กำลังแต่ถ้าให้พวกยาพวกอะไรเนี่ยเชื่อว่าให้ชีวิตเชื่อว่าให้อายุ นะเพราะนั้น อานิสงส์มากนะพวกนี้ก็อานิสงส์มาก นะอายุ บางทีคนเกิดมาในตระกูลนี้อายุยังไม่เท่าไหร่เลย ไปแล้วทั้งที่เกิดในชาติก็ดีตระกูลก็ดีพร้อมอะไรทุกอย่าง ไปก่อน อายุคือทรัพย์ในด้านนี้ตัวเองสร้างสมมาน้อยอบรมมาน้อยนะ อันนี้ ทรัพย์อีกอันหนึ่ง ความไม่มีโรคนะคราวนี้ความไม่มีโรคความไม่มีโรคเป็นทรัพย์อันหนึ่งของคนนะ เป็นทรัพย์อันหนึ่ง นะ ขึ้นชื่อว่าทรัพย์ที่กล่าวมาเนี่ยความไม่มีโรคเป็นทรัพย์อันหนึ่ง ความไม่มีโรค ผู้ที่เกิดมาแล้วเนี่ย ที่จะสมบูรณ์อะไรดีๆอย่างเงี้ย มีก็มีเยอะแต่ไอ้ที่บกพร่องก็มากมายเกิดมาแล้วเจ็บป่วยพิการอันนั้นถือว่าเป็นโรคทั้งนั้นแหละเกิดมาแล้ว มีโรค อาจจะเกิดในตระกูลดี ชาติดีมีโภคะสมบูรณ์แต่ตัวเองเกิดมาเป็นคนที่มีโรคงอมแงม หาความสุขยากไม่เหมือนคนอื่นเขา แล้วอันนี้เป็นเหตุอันหนึ่งเลยนะ คือทรัพย์เนี่ยท่านถึงกล่าวว่าเป็นทั้งเหตุเจริญใจ ทรัพย์เนี่ยเป็นเหตุแห่งการเจริญใจ เจริญตาและเป็นเหตุให้เจริญปัญญา ที่ว่าเป็นเหตุเจริญใจอย่างสมมติว่าคุณโยมมีลูกมีหลานที่สวยงามสมบูรณ์ดีโอ้ดูแล้ว มันเจริญใจ สบายใจสุขใจเจริญตาหน้ามอง มองแล้วไม่เคย ไม่เบื่อที่จะมอง มันเจริญตาเจริญใจดี ที่ว่ามันเจริญปัญญา เพราะว่าถ้าว่าผู้ที่ฉลาดแล้วเนี่ย เขาก็เหมือนอย่างคุณโยมไปทานอาหารเนี่ยนะ ไปทานอาหารร้านนี้อร่อย กลับมาก็ต้องเอ๊ะ ให้ไปกินกันไหมไปไหนเอาก็ร้านนั้นเนี่ยมันทำอร่อยเนี่ย ไปกินมาร้านนั้นอีก อย่างนั้นแหละ ที่ว่า เป็นความเป็นเหตุให้เจริญปัญญาก็อย่างนั้นเนี่ยเอ๊ะมันดีอย่างเงี้ย ทำไมมันจึงดี ทำยังไงจะดีต่อไปอีก นะ พอมีปัญญาก็จะเป็นเหตุให้สร้างกุศลแหละ เนี่ยก็ตกทอดเป็นทอดทอดกันไปอย่างนั้นน่ะเพราะฉะนั้น ความไม่มีโรคเนี่ย เป็นทรัพย์อันหนึ่ง และถ้าว่าใครได้มาก็ถือว่าเป็นทรัพย์ที่น่าเจริญใจเจริญตาและเป็นเหตุให้เจริญปัญญา นี่ความไม่มีโรคสี่แล้วนะเนี่ยเป็นทรัพย์ของคนที่คนปรารถนาจะได้เหลือเกินละ อันนี้อีกอันหนึ่งวรรณะ วรรณะทุกคนเกิดมาต้องการเหลือเกิน มีวรรณะผิวพรรณที่สวยงาม ผุดพอง น่าดูน่าชม อันนี้วรรณะ วรรณะนั้นถ้าตามพุทธศาสนาพระเจ้าบอกว่าผู้ที่ให้เสื้อผ้าชื่อว่าให้ผิวพรรณถวายฮะชื่อว่าผิวพรรณอาหารก็เหมือนกันเนี่ย อาหารก็เป็นส่วนแห่งผิวพรรณ โยมเถอะเขาอดข้าว2-3 วันเนี่ยซีดแล้วโยมไม่ผ่องใสแล้ว แห้งแล้งแล้วหน้าตาแห้งแล้งแล้วแค่น้ำนี่ก็ไม่ได้ทานนี่ก็ปากแห้งแล้ว เพราะนั้นอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งอีกอะแห่งผิวพรรณแต่พระเจ้าตรัสว่าผู้ให้เสื้อผ้าชื่อว่าให้ผิวพรรณ ผิวพรรณนี่เป็นทรัพย์ของคนนะ ซึ่ง ทั้งโลกเนี่ยเขาต้องการกันเหลือเกินแต่ว่าใครจะมีใครจะได้หรือเปล่าเท่านั้นเนี่ย โยมไม่ต้องพูดถึงว่า ได้สวยๆเรา ผิวพรรณผุดพองเราเอาแค่ว่าขาวแล้วก็ดำนี่ก็จะทะเลาะกันตายแล้ว เอาแค่พี่แค่น้องเนี่ยท้องเดียวกันเนี่ยเกิดมาเนี่ย แค่ว่าคนหนึ่งผิวขาวคนหนึ่งผิวดำนี่ ก็จะแม่ก็จะเป็นคนรับเคราะห์ไปแล้วหาว่าลำเอียงไปแล้ว ให้คนหนึ่งให้เขาเกิดมาตัวดำอีกคนหนึ่งให้เกิดมาตัวขาว นะมันเลือกไม่ได้โยมโอถ้าเลือกได้เลือกสวยหมดอ่ะเนี่ยมีใครก็จะก็เลือกได้ตามใจนะ เนี่ยเพราะนั้นวรรณะเป็นทรัพย์อันหนึ่งเลยทีเดียว อันนี้อันที่สองลองมาอีกนอกจากวรรณะแล้ว คราวนี้ ปัญญา อันนี้ยิ่งหนักเลยอ่ะ ปัญญา ปัญญาเนี่ยเป็นทรัพย์ของมนุษย์นะ คือคำว่าคุณเกิดมาแล้วเนี่ยมันฉลาด ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วรู้อะไรหมดไม่ใช่หรอกแต่ว่าพื้นฐานจิตใจฉลาด พอมาเรียนก็เรียนได้ไวรู้ได้ไวเข้าใจได้ไวนี่ทรัพย์นี่คือปัญญา ปัญญาเป็นทรัพย์อันหนึ่งอันน่าบันเทิงใจของคนเลยตนเองก็บันเทิงใจพ่อแม่พี่น้องบันเทิงใจมีลูกมีหลานเฉลียวฉลาดเรียนดีเรียนเก่งสอบติดหมดก็โอ้ ชื่นใจ คราวนี้ปัญญาเนี่ยเหตุปัจจัยอันหนึ่งแห่งปัญญาก็คือว่าการที่คุณโยมฟังธรรม การฟังธรรมบางทีก็ถามบ้างอะไรบ้างการฟังนี่เป็นเหตุแห่งปัญญาเลยนะเนี่ย เป็นเหตุแห่งปัญญาฉะนั้นที่เวลาพระเทศน์ก็มาวันนี้ นายนำเอาทำคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามา ให้แสดงให้โยมได้ฟังเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลอย่าบุญอย่าโยมทำแล้ววันนี้ ปัญญาเนี่ยหมายถึงกุศลหมายถึงความฉลาด จะได้รู้มีปัญญารู้เหตุรู้ผลเหตุแห่งความเจริญเหตุแห่งความเสื่อม จึงรู้ว่าฉลาดในอุบายเรียกกุศล เป็นผู้ฉลาดในอุบาย อันนี้เกิดขึ้นได้จากการฟังการศึกษาหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้เป็นปัจจัยแห่งปัญญา และอีกอย่างหนึ่งคือการภาวนา เขาบอกว่ารักษาศีลก็ทำให้สวยได้ ให้ทานก็ทำให้มั่งคั่งโดยโภคะได้รักษาศีลทำให้สวยได้แต่ภาวนาทำให้เจริญปัญญา ทำให้เจริญปัญญาการภาวนาเนี่ยเป็นอานิสงส์อันหนึ่งที่ทำให้บุคคลนั้นเกิดมาแล้วมีสติปัญญาไหวพริบปฏิภาณที่ ว่องไวแหลมคมเฉลียวฉลาด อย่างนี้ปัญญาอันนี้เป็นทรัพย์ของคนซึ่งเขาต้องการเหลือเกินและเป็นทรัพย์ที่ ถ้าประเทศที่เจริญต้องการเอามากๆเลยที่เขาเรียกต้องการสมองคน พอมันฉลาดดีอะไรดีแล้วมันจะสร้างทรัพย์ดึงทรัพย์มาเนี่ยมันง่าย แต่ถ้าว่ามันไม่ฉลาดมันโง่ๆนี่ สร้างทรัพย์ก็ฉันจะยากพ่อแม่สร้างไว้ให้มันทำชาติจะรักษามาอยู่มันโง่มันไม่มีปัญญา นั่นนะเพราะนั้นเขาจึงต้องการทรัพย์คือสมองคือปัญญาที่เขาเรียกเดี๋ยวสมองไหลออกนอกมันนะเขาบอกนะ มันอยู่ในหัวคนจะไหลไปไหนมันก็ต้องเอาตัวคนไปด้วยนี่สมองไหล ต้องเอาไว้คนมีปัญญาเอาไว้เฉลียวฉลาดเอาไว้เพราะนั้นปัญญาจึงเป็นทรัพย์ที่ ในหมู่มนุษย์เนี่ย ต้องการเหลือเกิน ถ้าจะว่าแล้วต้องการยิ่งกับความสวยอีกนะ ถ้าทั้งเก่งด้วยฉลาดด้วยสวยด้วยยิ่งดีใหญ่เลย แต่ถ้าว่าในกลุ่มชนในสังคมอย่างเช่นว่าในโรงงานเนี่ยต้องการพัฒนาเนี่ยต้องการสมอง ความสวยเดี๋ยวก็ไปเลือกรับสมัครมาได้ สมองถ้ามันสวยอย่างเดียวไม่มีสมองเนี่ยไม่รู้จะพัฒนากันไปได้ยังไงนะต้องการสมองต้องการปัญญา ที่สุดแม้พุทธศาสนานี้ก็เหมือนกัน ต้องมีปัญญา นะผู้ที่จะมาฟังธรรมศึกษาธรรมเนี่ยต้องมีสติปัญญามีปัญญาดีเข้าใจฉลาดในเหตุในผลโอ้โยมไม่งั้นฟังธรรมไม่รู้เรื่องฟังธรรมไม่สนุกฟังแล้วก็หลับฟังแล้วน่าเบื่อหน่ายมันไม่รู้ฟังแล้วมันไม่รู้คุณค่าไม่รู้เหตุรู้ผลมันอะน่าเบื่อ นะตอนอาตมาไปเป็นทหารนี่ตอนนั้นมันไม่สนใจอะไรมากหรอกทหารทั้งกองร้อยเวลาฟังธรรมทีต้องเอายาหม่องทาตามันหลับพอหลับแล้วมันซ่อมเอามาซ่อม คือมาต้องมา ซ่อมคือหมายถึงเอามาวิ่งมาออกกำลังมากิ้งมาเกือกมา วิ่งตะเข้ วิ่งตะกวดไปอย่างนั้นแหละในสนามเอาคนเนี่ยมาวิ่งคือเขาเรียกซ่อมมัน นะหลับไม่ได้แต่มันหลับนะโยมฟังมันไม่รู้เรื่องมันไม่เพลิน มันไม่น่าเพลินมันไม่รู้จักคุณค่าอะไรของมันนะว่ามันจะมีประโยชน์อย่างไรนะ นั้นทรัพย์เนี่ยเป็นทรัพย์ที่น่าพึงใจของคนเลยอย่างหนึ่ง คราวนี้ข้อต่อมา มนุษย์ทรัพย์คือได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ที่เขาเรียกว่าได้มนุษย์สมบัตินั่น อันนี้หมายถึงว่า ถ้าปัจจุบันนี้เราได้แล้วเนี่ย เราทำยังไงต่อไปมันจะได้อีก เราทำยังไงในปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้ได้แล้วมีบ้านอยู่ได้อัตภาพเป็นมนุษย์มีรถมีอาหารกินคราวนี้ก็ถามว่า แล้วต่อไปแล้วทำยังไงคุณจะได้อีก แล้วก็แก่เฒ่าแล้วก็ตายตายไปแล้วทำยังไงคุณจะได้อัตภาพอย่างนี้อีกหรือที่มันดียิ่งกว่านี้อีกทำยังไงจะได้ ทำยังไงจะได้ อันนี้แหละสำคัญอันนี้ยิ่งยากไปอีกถ้าไม่ได้เจอศาสนานะเหตุปัจจัยแห่งมนุษย์เนี่ยเราจะได้อย่างไร พระเจ้ายังเตือนอะไรเธอเกิดมาน่ะเธออย่าเป็นผู้ทำลายศีลนะ ศีลธรรมคือศีลเนี่ยศีลห้าเราเนี่ยเธออย่าทำลายมันนะถ้าเธอทำลายศีลห้าคือไม่ได้รักษาศีลมันทำลายศีลห้าเนืองๆเนี่ยเธอจะเปรียบเหมือนคนที่เกิดมาเพื่อขุดตนเองเลยนะเกิดมาเพื่อขุดตนเอง คือขุดรากเหง้าแห่งความเป็นคนทิ้งอัตภาพต่อไปก็ไม่ได้เป็นมนุษย์แล้วเหมือนต้นมะม่วงเนี่ยอยู่โยมไม่ต้องไปล้มต้นมันหรอก ขุดดินลงไปแล้วไปตัดรากมันนะขุดรากมันนะตัดรากมันให้ขาดไปหมดเดี๋ยวก็ตายหมดแล้ว ไม่นานเดี๋ยวก็ตาย นะ เกิดเป็นมนุษย์เหมือนกันนะถ้า ทำลายศีลห้าเสร็จแล้วเกิดมาเพื่อขุดตนขุดรากเหง้าแห่งความเป็นคนทิ้งอัตภาพต่อไปก็จะไม่ได้ ฉะนั้นทรัพย์ที่น่าพึงใจมันพึงใจยังไงก็โยมดูสิการได้เป็นมนุษย์น่ะแล้วมีอาการครบ32อ่ะ ก็เทียบกับสัตว์อื่นๆที่เกิดมาเนี่ยเทวดาไม่ต้องไปพูดถึงไอ้พวกผีพวกเปรตยังไม่ต้องไปเทียบอ่ะ เอาแค่มนุษย์ด้วยกันไอ้ที่เกิดมาที่มองเห็นด้วยตาเปล่าอ่ะ ไอ้พวกเปรตพวกผีพวกนั้นมันกายโปร่งแสง ปานมันกายโปร่งแสงมันเอามือไปจับไม่ได้ สัมผัสได้แต่มันบางทีสัมผัสได้แต่มองไม่เห็นด้วยตาเขาเรียกกายโปร่งแสง ไม่ได้กินอาหารแค่นอย่างเราที่จะมาเคี้ยวมาซดน้ำแกงอย่างเรานี่มันทำไม่ได้ มีไหมมันมีสัมผัสได้ แต่ว่ามันมองด้วยตาบางทีไม่ได้ ไม่ต้องไปเทียบกับคนพวกนั้นกับสัตว์เหล่านั้น เทียบก็ได้เกิดขึ้นมาเนี่ยโยมเนี่ยที่เป็นสัตว์ช้างม้าวัวควายหมูหมากาไก่เนี่ย การเป็นมนุษย์เนี่ยไอ้อันไหนมันจะดีกว่ากัน เจ็บปวดก็พูดกันรู้เรื่องโรงพยาบาลก็มีรักษา จะไปโน่นไปนี่ก็ไปได้ จะให้ทานรักษาศีลก็ทำได้ภาวนาก็ทำได้ พวกสัตว์อื่นจะทำอย่างนี้เราได้เหรอ ก็อยู่แต่ในป่ากันอยู่อย่างนั้นแหละ หาความเจริญไม่ได้ ยาก นะ และยิ่งยากกว่านั้นคือกุศลมันไม่เจริญ ต้องจริงๆเลยล่ะ ต้องเฉียบจริงๆเลยล่ะอย่างที่พระโพธิสัตว์อย่างเงี้ยพระเจ้าเราเสวยชาติเป็นสุนัขก็ดีเป็นลิงก็ดีอย่างนี้เป็นกระต่ายที่กระโดดลงไปในกองไฟให้เนื้อเป็นทานอย่างนี้ได้แต่มันน้อย ที่เป็นพระโพธิสัตว์ขนาดนั้นมันน้อยถ้ามาเทียบอย่างวิ่งคึกคักคึกคักอยู่ที่วัดอยู่ที่บ้านเราอย่างเงี้ยโอมจะรู้ได้ยังไง เพราะนั้น การที่บุคคลอัตภาพเนี้ยได้เป็นมนุษย์แล้วเนี่ย แล้วจะรักษาความเป็นมนุษย์คืออัตภาพหน้าได้เป็นมันง่าย ถ้าอยู่ๆแล้วเป็นสุนัขนี้ถ้าเกิดมาชาติหน้าจะเป็นมนุษย์เนี่ยจะเอาเหตุปัจจัยอะไรมา คุณจะสร้างเหตุปัจจัยอะไรคุณจะสร้างวิธีไหนแล้วอยากจะไปสอนมันได้ยังไงมันไม่รู้เรื่องหรอกมันยิ่งยาก เพราะนั้น ทรัพย์คือความเป็นมนุษย์ที่เราได้ในปัจจุบันเนี่ยการที่จะก้าวเป็นมนุษย์ไปข้างหน้าหรือรักษาความเป็นมนุษย์ในอัตภาพหน้ามันง่าย โอกาสมันง่ายยิ่งมาเจอศาสนายิ่งค่อนข้างง่ายเลย ง่ายเลยถ้าไม่เจอศาสนาเนี่ย เขาไม่เจอศาสนาเขาก็ให้ทานกันบ้างนะเราดูต่างประเทศที่รวยๆอ่ะไปสร้างโรงพยาบาลบ้างสร้างโรงเรียนให้เด็กในประเทศที่กันดารบ้างอันนั้นเขาก็ให้ทานแต่ในศาสนาเรายิ่งกว้างยิ่งละเอียดดีกว่านั้นอีกนะอันนี้ความเป็นมนุษย์นะ อันข้อต่อไป กายได้เขาบอกทิพย์สมบัติหรือสมบัติที่เป็นทิพย์ล่ะคราวนี้ตายไปแล้วนี่ไปเป็นเทพไปเป็นเทวดาเทวดาแบ่งเป็นห้าพวกใหญ่ๆลุกเทวดาเทวดาที่อยู่กับต้นไม้ ภูมิเทวดาเทวดาที่อยู่กับพื้นที่อย่างที่เราเรียกเจ้าที่พระภูมิอะไรงั้นน่ะก็คือเทวดา นะไม่ใช่บางคนบอกโอ้ยเดี๋ยวตั้งศาลให้คนนั้นมาเชิญไม่ลงหรอกคนนี้มาเชิญไม่มาหรอกต้องชั้นที่จึงจะเชิญมาถึงจะเชิญลงจะต้องไปเชิญทำไมก็มันเกิดของมันอยู่ตรงนั้นแล้วจะไปเชิญมาจากไหน ถ้ามันเชิญมาอย่างนั้นนะโอ้สบายโยม ผู้หญิงไม่ต้องไปทำกิ๊บทำกับอะไรแล้วไม่มีลูกอะไปตั้งศาลเชิญมาก็มากันอู้อ้าที่กันไม่ต้องเสียเงินเยอะแยะ ไม่มาหรอกโยมเป็นไปตามกรรม กรรมตกแต่งสัตว์ให้เป็นไปกรรมคือการกระทำเนี่ยอย่างที่เราโดนทำเนี่ย เป็นไปตามกรรมกรรมตกแต่งสัตว์ให้เป็นไป ไม่ใช่อยู่ๆไม่ได้สร้างกรรมอะไรแล้วไปเชิญเขาเอามาเนี่ยโยมไม่มาหรอก จะไปทำไมบางทีเงี้ย จะไปเขามาชวนเราไปต่างประเทศเชิญไปต่างประเทศโยมก็ถามเชิญไปทำไม เอาเชิญไปทำไมก่อน ออกค่าเครื่องบินให้ฉันไหม เลี้ยงดูฉันไหมมีหลักประกันอะไรให้ฉัน ถ้าบอกว่าเชิญมาเฝ้าบ้านว่าเชิญไปรับจ้างไปอยู่บ้านโอ้ไม่ไปแล้วใครมันจะไป อยู่งี้สบายดีกว่า ไปก็ได้แต่ต้อง ฟังข้อตอบแทนก่อน ถ้ามีข้อตอบแทนที่มันเหมาะสมก็ได้ อันนี้อย่างที่เชิญมาอยู่เชิญมาเฝ้าบ้านเขาโถบางบ้านบาตรก็ไม่เคยใส่มนต์ก็ไม่สวด นี่เอาบุญที่ไหนมามาอยู่แบบแห้งแล้งเขาอยู่เขางั้นไม่สบายดีกว่าเลย นะอันนั้น ยากนะเพราะนั้นการที่บุคคลที่ได้สมบัติเป็นทิพย์น่ะยิ่งยาก เมื่อกี้นี่กล่าวไปแล้วว่าแค่สุนัขนี่ชาติต่อไปมันจะเกิดเป็นคนก็ยากแล้วเป็นคนที่จะไปเกิดเป็นคนก็ยากเป็นคนแล้วเกิดไปจะไปเกิดได้เป็นกายทิพย์เนี่ยยิ่งยาก กายทิพย์ที่เป็นสูงๆดีๆนะเป็นเทพธิดาเทพบุตรอย่างเงี้ย ไอ้ถ้ามันไปเป็นผีเป็นเปรตไอ้เป็นอสุรกาย อย่างเงี้ยแล้วก็มีเพราะด้วยอำนาจแห่งอกุศล เพราะนั้นมันก็จะไปอย่างนั้นทีละมาก เนี่ยพระเจ้ายังบอกว่าเทวดาจุติลงมาเนี่ยที่จะมาเป็นมนุษย์เนี่ยน้อย เพราะว่าพอตายปุ๊บเป็นมนุษย์นี่ทำทั้งดีทั้งชั่วไว้นี่พอตายไปได้เสวยผลเป็นเทพก่อน พอหมดบุญเทพคนนี้ลงมาคนนี้มันไม่เป็นมนุษย์ละคนนี้ก็ไปเสวยอกุศลกรรมที่ตัวเองทำก็ไปเป็นสัตว์นรกสัตว์เปรตสัตว์อสุรกายสัตว์เดรัจฉานไปอย่างนั้นเนี่ย อย่างเราเวลาคนจะตายให้พรนะไป ไม่ต้องห่วงอะไรนะไม่ต้องกังวลแล้วไปอยู่ดีๆแม่โยมบางคนก็บอกนะไปอยู่กับผู้เจ้านะไปเฝ้าผู้เจ้านะก็แล้วแต่จะว่า เทวดาเขาให้พรกันเวลาจะติ ขอให้เชิญลงไปเกิดเป็นมนุษย์นะ ไปเกิดในถิ่นที่ที่มีศาสนานะ เห็นไหมเพราะศาสนาบางประเทศมันไม่มีนี่ ก็อย่างประเทศไทยนี่ มีมายาวนานศาสนา 2,600 ปีบางประเทศยังไม่เจอเลยเพราะนั้นเวลาเทวดาจะจุติก็บอกว่าเพราะเขารู้นี่อันเนี้ย เริ่มแล้วราศีไม่มีแล้วดอกไม้เหี่ยวแห้งแล้วจุติแน่อีกไม่นานก็จุติแล้วเขารู้นี่ ก็เหมือนเรารู้คนโอ้นี่มันจะตายแล้วโคม่าแล้วเตรียมเสื้อผ้ามาได้แล้วหมอบอกเตรียมเสื้อผ้ามาได้แล้วมาเปลี่ยนให้ เทวดาก็รู้พอเห็นอ้าวเนี่ยจะจุติแล้วก็ให้พรแล้ว เธอไปเกิดดีๆนะเธอไปเกิดในถิ่นไปเกิดเป็นมนุษย์นะไปเกิดในถิ่นที่มีศาสนานะศาสนาที่ยังอยู่ ที่ยังยืนยาวอยู่อ่ะให้ไปเกิดในถิ่นที่มีศาสนาที่ยังยืนยังมีหลักธรรมคำสอนตกทอดมานะขอให้เธอไปเกิดเป็นมนุษย์ที่มีอาการครบ32นะไปเกิดในถิ่นที่มีศาสนาให้เธอมีศรัทธาในธรรมนะเธอจะได้บำเพ็ญกุศลแล้วก็กลับขึ้นมาอยู่ด้วยกันอีกเพราะเทวดาก็คิดแค่นั้นตัวเองเป็นเทวดาก็คิดว่าตายไปแล้วให้กลับมาเป็นเทวดาอยู่ด้วยกันอีกไอ้ที่จะไปนิพพานอะไรนะบางทีคนมองไปไม่เห็นเทวดาก็ยังมองไปไม่เห็นเลยเหมือนอย่างเราอย่างเงี้ย ขอได้รวยอย่างเราก็พอที่จะเกินเราขึ้นไปอีกเนี่ยบางคนก็มองไม่เห็นหรอกโอ้ยแค่เรางี้ก็ดีแล้วนะให้รวยขนาดนี้สัก100-200 ล้านงี้ก็ดีเองจะได้รวยๆอย่างนี้อีกแต่ที่จะเกินไปนั้นอีกละเอียดไปไงบางทีก็มองไม่เห็น เทวดาก็อย่างนั้นให้เราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกนะเธอเป็นมนุษย์นะไปเจอในถิ่นที่มีศาสนา ฉะนั้นนี่คือ สมบัติทิพย์ สมบัติที่เป็นทิพย์เราจะได้ไหมเราจะได้ง่ายไหมจะด้วยวิธีไหน อันนี้เรายังไม่ได้แต่ทำยังไงมันจึงจะได้และมันจะต้องเป็นไปด้วยนะ มันจะไม่มาอยู่อย่างนี้เป็นร้อยปีพันปีเดี๋ยวก็ล่วงลับดับหาย และจะไปยังไงถ้าจะได้สิ่งเหล่านั้นมานะอันสุดท้าย สมบัติคือพระนิพพานคืออันนี้เขาบอกสมบัติอย่างยิ่ง นะสมบัติอย่างยิ่งคือพระนิพพานนั้นสิ่งที่ คุณโยมมาทำแล้วที่ทำมาแล้วที่ทำอยู่ตอนนี้อย่างเวลาโยมสมาทานศีลก็ดีให้ทานก็ดีเห็นไหม ให้ทานศีลลงท้ายกันนะ ศีล ย่อมเป็นไปเพื่อพระนิพพาน ทานกรรมการ ขอให้เป็นไปสุดท้ายก็เป็นการสิ้นอาสวะก็คือให้ถึงพระนิพพานนี่คือสมบัติอย่างยิ่งที่ผู้มีปัญญาทั้งหลายเขาเสาะแสวงหาเขาต้องการกันผู้มีปัญญาคือบัณฑิตทั้งหลายนะที่ฉลาด เขาจะต้องการถ้าคนที่ยังฉลาดกลางๆ ก็แสวงหาอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ที่เขาเรียกว่า เขาว่า อนัริยปริเยตนาแสวงหาสิ่งที่ไม่ประเสริฐเลย ดีแต่ยังวนเวียนอยู่กับชาติชรามรณะเกิดแก่เจ็บตายอยู่เงี้ยมันไม่ใช่อริยะปริเยตนาคือแสวงหาอย่างอริยะคือการพ้นไปเลยจากวังวนคือวัฏสงสารเหล่านี้ฉะนั้นนี่คือสมบัติของมนุษย์ที่น่าปรารถนาน่าพึงใจน่าอยากได้เป็นที่ชื่นตาเป็นที่ชื่นใจเจริญตาและเป็นเหตุปัจจัยแห่งการเจริญปัญญาได้อย่างหนึ่งนะมีด้วยกัน9นะชาติ โภคะอายุความไม่มีโรควรรณะปัญญาและมนุษย์สมบัติแล้วก็ทิพยสมบัติ แล้วก็ที่สุดนิสมบัติอย่างยิ่งคือมนิพพานนะในวันนี้ที่อาตมาได้นำเอาหลักธรรมเหล่านี้มาอธิบายขยายความให้คุณโยมได้รับฟังก็คิดว่าสมควรแก่เวลาแล้ว สุดท้ายนี้ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลใดๆก็ตามที่คุณโยมทั้งหลายสะสมไว้ดีแล้ว และด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลใดๆก็ตามที่หมู่พระภิกษุสงฆ์ในวัดแห่งนี้ได้ภาคเพียรสั่งสมอบรมให้มีให้เกิดขึ้นแล้วและด้วยอำนาจแห่งคุณของพระศรีรัตนตรัยทั้งหลายได้แก่คุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณของพระธรรมและคุณของเหล่าพระสงฆ์ทั้งหลาย ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นและคุณของพระศรีรัตนตรัยทั้งหลายเหล่านั้นจงมารวมเป็นภรวะปัจจัยหนุนนำให้คุณโยมทั้งหลายที่มาอยู่ณที่นี้ก็ดีตลอดจนหมู่ญาติหรือบริวารบ่อพายที่อยู่ทั้งบ้านก็ดีขอจงเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณธนาสารสมบัติแม้คิดหวังสิ่งใดที่ไม่ผิดไปจากทำนองคองธรรมไม่เกินไปจากวิสัยของมนุษย์จะพึงได้พึงถึงขอความปรารถนานั้นๆจงสำเร็จสมควรแก่เหตุปัจจัยจงทุกคนทุกประการเทอญ